สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ COP เทคโนโลยีกับสุขภาพชีวิตได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากก็คือ เครื่องยนต์ Diesel สามารถติดแก๊สได้หรือไม่ ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับเฮียมายังไง
สวัสดีครับอาจารย์เคียงโอ้ วันนี้ COP เทคโนโลยีกับสุขภาพชีวิตนะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์ศุภชัยนะครับ มาแนะนำเรื่องการ
ครับ
ติดแก๊สในรถ Diesel ซึ่งผมขอถามหน่อยครับ เคยอ่านในเว็บไซต์เนี่ยเว็บไซต์สยามแก๊สอะซึ่งเป็นเว็บซึ่งใครจะติดแก๊สในเมืองไทยต้องไปอ่านในเว็บไซต์แนะนำว่าไม่ให้ควรติดถูกไหมครับ
อ๋อครับผมผมก็อ่านมาเยอะครับก่อนที่จะติดผมอ่านมาสองปีแหละแต่สุดท้ายอ่านไปอ่านมาถ้าเราไม่ติดสักทีมันคงไม่รู้มันติดได้ไม่ได้เนาะ
อันนี้คือลุยไปติดเลยใช่ไหมครับ
ลุยเลยครับผมก็ติดเลย
ครั้งแรกอาจารย์ไปติดที่ไหนเนี่ยครับ
ผมติดอยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละครับอ่าเอ่ยชื่ออู่ไม่ได้เนาะ
โอเคไม่ได้ครับด้วยจรรยาบรรณของ
เพราะว่าติด
อาจารย์
ติดครั้งแรกเนี่ยมันเกิดปัญหาเพราะว่าช่างที่ขอนแก่นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะจอยแก๊สเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยเข้าตรงจุดไหนแล้วเขาเข้าผิดที่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูที่เครื่องครับ
ทราบว่ามีเรื่องตื่นเต้นด้วยใช่ไหมครับหลังจากติดแล้วขับไปกรุงเทพเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนขับไปกรุงเทพเนี่ยมันมีควันขาวออกมาเต็มเลยครับผมนึกว่าเป็นเป็นหงอคงตอนนั้นแหละมันสีเมฆสีทองเข้ากรุงเทพ
อ๋อก็เลยต้องจอดปิดแก๊ส
อ่า
แล้วก็ไปต่อโอเคพอไปกรุงเทพร้านเขาซ่อมตรงไหนให้เนี่ยครับอาจารย์พอจะ
ตอนตอนไปกรุงเทพนี่
มันอยู่มันดูยังไงครับเนี่ยดูไม่ออกเลยครับเนี่ย
เพลินเพลินผมก็เข้าไปแก้ที่กรุงเทพเอาอย่างนี้ผมแนะนำก่อนนะไอ้นี่คือหม้อต้มแก๊สนะครับก็เหมือนของของเบนซินทั่วๆไป
อ๋อครับ
ทีนี้ไอ้นี่ก็คือสายน้ำที่มาจาก ท่อน้ำนะฮะท่อน้ำร้อนที่มาจากหม้อน้ำก็จะมาอุ่นหม้อต้มแก๊สหม้อต้มแก๊สนี่มีหน้าที่ทำให้แก๊ส
ครับ
แอล พี จี เนี่ยจากของเหลวกลายเป็นไปกลายเป็นไอ เพราะปกติ แอล พี จี มันอยู่ในรูปของ liquid liquid gas นะฮะ
โอเค
อ่าก็พอเราเอาเข้ามาปุ๊บมันก็จะทำให้ตรงของเหลวเนี่ยมันกลายเป็นไอแล้วมันก็จะพ่นออกมานะครับทีนี้ไอ้สาย
<laughs> เราต้อง
เพลินตอนนี้ตอนนี้เรา
เราต้องดูก่อนครับเผื่อมีคนมาที่จอดรถ
เราเราขวางทางที่จอดรถเขาอยู่นะครับคือพอแก๊สมันออกมา อันนี้คือท่อออกของแก๊สอันนี้ท่อเข้านะฮะ
ไหนท่อออกท่อเข้าชี้ใหม่สิครับอาจารย์ครับโทษครับ
ขอโทษดิอันนี้ท่อออกอันนี้ออกแก๊สมันออกมานี่
อ๋อโอเคโอ้ท่อใหญ่มาก
แต่อันนี้ท่อเข้าแก๊สมาจากมาจากทางทางถังแก๊สที่อยู่ท้ายรถนะครับถังแก๊สที่อยู่ท้ายรถมาทางนี้แล้วก็มาอุ่นแก๊สตรงนี้นะอุ่นจากของเหลวให้เป็นเป็นแก๊สปุ๊บมันก็จะออกอย่างนี้วิ่งมาทางนี้ฮะวิ่งมาทางนี้แล้วมาเข้าตรงนี้
ครับ ครับ
ตัวนี้คือท่อร่วมไอดี
อ๋อแต่เบนซินจะไม่มีแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะท่อออกไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เท่าที่
เบนซิน เบนเบนซินก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเบนซินมันลงหัวฉีดของแต่ละหัวใช่ไหมผมผมไม่เข้าใจของเทคโนโลยีเบนซิน
อ๋อโอเค อ่าโอเค
อ่าทีนี้ไอ้นี่คือแก๊สมันเข้าอันนี้คือหม้อกรองกรองอากาศทั่วไปรถรถทุกคันมีก็คือคือไส้กรองอากาศหม้อกรองอากาศนะฮะทุกคันจะมีเพราะว่ามันจะกรองอากาศจากข้างนอกเพื่อเข้าไปผสมกับน้ำมันอันนี้คือทางท่อ ไอ ดี ที่เข้าไปผสมกับน้ำมันก่อนที่จะเข้าเครื่องยนต์ ฉะนั้นแก๊สตัวนี้มันจะเข้ามา ปล่อยตรง ปลายท่อต้นท่อต้นท่อร่วมไอดีเนาะแล้วก็ผสมกับดีเซลแค่นี้เองครับ
งั้นแสดงว่าต่างจากเบนซินใช่ไหมครับเพราะเบนซินเนี่ย ตอนใช้แก๊สเขาก็ไม่ได้ใช้น้ำมันนี่ครับอาจารย์ครับ
ใช่อันนี้คือถ้ารถติดรถดีเซลติดแก๊สนี่คือมันจะเผาร่วมระหว่างน้ำมันกับแก๊สไปพร้อมๆกัน แต่ว่าพอมันเผาร่วมปุ๊บมันจะคำนวณค่าการกินน้ำมันใหม่ดังนั้นน้ำมันมันจะใช้ใช้น้ำมันน้อยลง
อ๋องั้นแสดงว่าติดแก๊สดีเซลมันก็ยังใช้น้ำมันด้วยตลอดเวลาถูกไหมครับแต่ใช้น้อยลง
ใช่ครับ ใช่
คราวนี้ประมาณค่าใช้จ่ายในการติดเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ค่าใช้จ่ายในการติดตอนที่ผมติดเนาะหักลบอะไรหมดแล้วที่มาคืนที่ขอนแก่น
ครับ
จากการแก้ไขแล้วเสร็จสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่โอเคแล้วไปติดที่กรุงเทพนี่บอกร้านได้ไหมครับร้านไหนครับเผื่อมีคนสนใจ
ร้าน ร้าน ร้านชื่ออะไรนะเซฟดีออโต้
เซฟดีออโต้ก็ไป search เอาจากเน็ตได้
อ่าเซฟดีออโต้อยู่ที่ใช่ครับ search search เอาได้อยู่ตรงประตูน้ำแถว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตรงนั้นเขาเรียกว่าที่น้ำท่วมอะครับเขาเรียกอะไรนะ
วิภาวดีฮะ
ไม่ใช่ทางฝั่งฝั่งฝั่งนนทบุรีอะที่น้ำท่วมน่ะอำเภออะไรนะ
โอ้นึกไม่ออกนะครับอ้าวแต่ คราวนี้ผมถามอีกอย่างหนึ่งครับแล้วอัตราการประหยัดน้ำมัน
น้ำมัน
ค่าใช้จ่ายอะที่ลดลงนี้อาจารย์เคียงช่วยประมาณให้หน่อยสิครับ
ค่าใช้จ่ายลง แต่เดิมใช้น้ำมันเนี่ยมันตกกิโลเมตรละหลังจากผมติดหลังคาโดนแบกหนักกิโลเมตรหนึ่งมันสามบาทยี่สิบ พอติดที่นี่ไปถ้าขับแบบตะบี้ตะบันขับเลย เหลือสองบาทสองบาทยี่สิบสองบาทสามสิบ รวมแก๊สรวมน้ำมัน ประหยัดไปกิโลละหนึ่งบาทถ้าขับ
อ๋อ
safe จริงๆขับแบบไม่ซิ่ง ขับแบบประมาณแปดสิบ เก้าสิบร้อยนะมันจะเหลืออยู่แค่ประมาณกิโลเมตรละบาทเจ็ดสิบ
อ๋อโอเคโอเค
นี่คือราคาตอนที่น้ำมันดีเซลอยู่ที่สามสิบสามบาท
ครับ
แก๊สอยู่ที่สิบสองบาท เนี่ยราคาประมาณนี้
ครับโอ้วันนี้ขอบเทคโนโลยีกับสุขภาพชีวิตต้องขอบคุณอาจารย์ศุภชัยมากเลยนะครับ
เพราะว่ายินดีครับถ้าใครจะติดก็ มาดูรถผมก่อนก็ได้ลองดูก่อนผมติดไปแล้ววิ่งมาแล้วเกือบแสนกิโล รับประกันได้มันไม่พัง
เคย maintenance บ้างไหมครับ
ก็มีแค่สายน้ำมันแตกตรงนี้มันก็ตามอายุมันสายน้ำที่มาอุ่นอุ่นหม้อต้ม
แล้วตอนแตกเรารู้ได้ไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นมันก็แตกเลยอะน้ำมันก็ออกมาเลย
โอเคคำถามนี้
น้ำแตก
คำถามนี้อาจจะดูไม่ค่อยฉลาดนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องเครื่องยนต์อ้าวงั้นก็ขอเชิญอาจารย์ศุภชัยนะครับขับรถเข้าที่ได้แต่ว่าผมจะไปถอยออกให้ก่อนเพราะว่า รถอาจารย์ศุภชัยยาวตรงนั้นจะเข้าง่ายกว่า
โอเคครับ
แต่เชิญวนไปก่อนนะครับเดี๋ยวคนมาแย่งที่ผมขอบคุณอาจารย์มากนะครับสวัสดีครับครับ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ COP เทคโนโลยีกับสุขภาพชีวิตวันนี้ก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ